สวัสดีครับพี่น้องผมบ่าวอุดรคนผือครับพี่น้อง นี่ผมก็จะมาหาอยู่หากินครับผมเก็บไปพริกไว้ ไว้กินครับพี่น้อง พริกกับปลูกกันอยู่สวนเขียเทศเฒ่าแก่แหละครับผม ปลูกไว้อัน ไว้ ไว้หมองอันเฒ่าแก่ปล่อยน้ำให้เขียเทศแหละครับพี่น้อง ถ้าเขาซื้อแต่ช็อปอะไรก็บ่ไหวครับผม เขาก็ต้องอาศัยปลูกไว้ครับ ปลูกไว้กินครับผม นี่แหละครับการใช้ชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับพี่น้อง ดีนะครับเฒ่าแก่มันบ่ได้ครับผม นะครับเพิ่นยังให้ปลูกอยู่ครับ ถ้าเขาไปซื้อที่ช็อปโอ้หลายบาทอยู่เลยครับพี่น้องพริกนะครับ มันได้ปุ๋ยได้ยางามอย่างคักเลยครับพี่น้องพริกก็เลยดกครับ ไปซื้ออยู่ช็อปนี่โอ้ ประมาณขีดนึงนี่เป็นเงินเช็คกับประมาณสิบเช็คครับผมสิบเช็คเป็นเงินไทยก็ร้อยหนึ่งครับพี่น้องแพงครับผม อันใดเขาพอปลูกได้เขาก็ปลูกได้พี่น้องมาใช้ชีวิตแรงงานไทยอิสราเอลก็ได้ครับผม เพราะว่ามันจีช่วยประหยัดรายจ่ายเขาได้ครับ ถ้ามัน ถ้าเขาซื้อหลายเขาก็บ่มีเงินส่งบ้านนะครับพี่น้อง เพราะว่าค่าครองชีพก็แพงครับอยู่อิสราเอลครับผม อันใดเขาพอปลูกได้อันใดพอประหยัดรายจ่ายได้เขาก็ ก็ปลูกเอาครับพี่น้อง นี่แหละครับพริกโอ้ยังดกเลยครับผมมันถือยาครับถือยาฉีดมะเขือเทศเลยครับผมนะครับ ขนาดเปลี่ยนหน่อยได้หลายเลยครับพี่น้องนะครับผม มันถือยาฉีดยามะเขือเทศเร่งครับผมมันได้ดกเร่งงามครับ นี่แหละครับพี่น้องการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ของอยู่ ในอิสราเอลครับผมของแรงงานไทยครับพี่น้อง อันไหนอยากกินก็มาเก็บเอาเด้อครับผม บักพริกอยู่ สวนมะเขือเทศติดชายแดนอียิปต์แล้วครับพี่น้อง เราบ่จำเป็นต้องไปซื้อช็อปครับผม ถ้าเราไปซื้อช็อปหลายก็แพงครับบ่ไหวครับผม เราก็อาศัยปลูกที่แหละครับพี่น้อง พูดนะครับดกหลายครับผม เพราะว่ามันถือยาเฒ่าแก่ฉีดให้มะเขือเทศดกให้มะเขือเทศงามเนี่ยครับพริกก็เลยได้น้ำครับผม ตอนแรกคนไทยก็บ่กล้าปลูกหรอกครับ ย่านเฒ่าแก่ด่าครับผม แต่ว่าก็ลองปลูกลองเบิ่งแต่ว่าเพิ่นก็บ่ว่าครับผมเพิ่นก็ให้ปลูกครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งลงพี่น้องโอ้ยังดกเลยวะ พูดนะครับผม ดกกระแทว่าเลยวะ เขาก็เก็บไว้ ไว้เวลาเขาตำเคียงเทศเคียงอย่างไว้แกงหันแกงนี่ครับผม เขาก็จะไม่ได้ไปซื้อช็อปครับ ครับผม มันก็ช่วยเขาประหยัดหลายเติบครับพี่น้อง นี่ครับการใช้ชีวิตเป็นอยู่ของแรงงานไทย ในอิสราเอล น่าดกหลายครับพี่น้อง โอ้ดกกระเทวว่ะ มันไป มาประเทศอิสราเอลก็ ก็เบิ่งเอาครับผม ก็ลองปลูกเบิ่งครับบักพริกครับปลูกเบิ่งอยู่สวนมะเขือเทศเราแก่เพิ่นสิว่าบ่ครับขอเพิ่นปลูกเบิ่ง ถ้าเขาไปซื้อหลายเขาก็บ่ไหวครับพี่น้อง เขาก็ถามนายจ้างเบิ่งครับผมปลูกบักพริกไว้กินเพิ่นให้ปลูกบ่ครับ ถ้าเพิ่นให้ปลูกก็ปลูกครับผมเพราะว่าเขาก็จะได้ประหยัดรายจ่ายครับพี่น้อง นะครับดกครับ งามครับพี่น้องโอ้ เอาไว้ไป ตำใส่เคียงเทศ แกงหั่นแกงนี่ เพราะว่าคนไทยมักกินเผ็ดครับผมถ้าบ่กินเผ็ดมันก็กินบ่แซ่บเลยพี่น้อง มันก็จำเป็นได้ไปซื้อพริกคือเก่าครับผม ถ้าเราไปซื้อหลายเราก็บ่ไหว โอ้ดกหลายพี่น้องเลย แดงจึ้งครึ่งเลย นะครับเก็บแป๊บเดียวเลยนะครับพี่น้อง นะครับเก็บแป๊บเดียวได้หลายเลยครับผม นะครับเบิ่งดูครับอีกต้นหนึ่ง โอ้ พวกผมกับแต่ละสวนพวกผมก็ปลูกพริกไว้กินที่เลยครับผม เพราะว่าเราคิดไม่ได้ไปซื้อช็อปครับ อันไหนพอปลูกได้ก็ปลูกครับผมก็ซื้ออันที่ปลูกบ่ได้เหรอครับพี่น้อง อันไหนอัน ปลูกบ่ได้ก็เราก็ไปซื้อเอาช็อปครับผม โอ้อย่างงามเลยครับพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่าโชคดีครับตัวแก้ไม่ได้ครับผมเพิ่นก็เห็นอยู่ครับเวลาเพิ่นมาสวนมะเขือเทศเพิ่นนะครับผม เพิ่นก็ปล่อยให้คนไทยปลูกครับ โอ้ยางงามเลย นะครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็สิปลูกแซมมะเขือเทศเท่าแก่นี่ประมาณจาก ห้าสิบต้นแล้วครับผมบักพริกของแรงงานไทยครับ ดกอยู่ครับพี่น้องดกยังคักเลยครับผม ถ้าเราไปซื้อพริกแห้งนี่อยู่ช็อปนี่ก็ ถุงนึงก็ประมาณยี่สิบเชกเป็นเงินไทยก็ประมาณสองร้อยแล้วครับพี่น้องโอ้แพงครับแพง ถ้าเราปลูกไว้ไว้สิก็ดีอยู่ครับผม ครับ มันก็สิช่วยเราได้หลายเติบครับพี่น้อง นี่ครับเก็บแป๊บเดียวโอ้ได้บักหลายเลยนี่ครับผมเบิ่งดูครับผม งามครับพี่น้อง แล้วไผเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลก็เบิ่งเด้อครับผม นะครับการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ของแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม อันใดก็มีแต่ซื้อหลายก็บ่ไหวครับพี่น้อง แต่เราแทบจะบ่เหลือเงินส่งบ้านเลยครับผมถ้าอันใดเราซื้อหลายก็ได้ อันใดพอปลูกได้อันใดพอหากินได้ก็ ก็หาครับผม เพราะมันสิช่วยเราประหยัดได้หลายเติบครับ นะครับบักหลายเลย แต่ลูกบักเอฟเอฟแต่ลูกใหญ่ๆเลยครับพริก เก็บบ่พอสิบนาทีเต็มหม้อแล้วครับพี่น้อง โอ้ทะลุไง แต่ว่าช่วงนี้สงครามนี่เราไปซื้อของอิหยังอยู่ช็อปนี่ก็สิแพงแหน่ครับผม เพราะว่าช่วงสงครามนี่สินค้าสิแพงครับพวกกับข้าวกับน้ำเนี่ยครับผม เพราะว่าเขาจะซื้อกักตุนไว้ครับพี่น้อง ตอนนี้ข้าวสอบหนึ่งก็ สองร้อยเชกครับผม เป็นเงินไทยก็สองพันครับข้าวครับ แต่ก่อนขายเขาเจ้าขายสอบละร้อยห้าสิบเชกครับผมพันห้า วันนี้สงครามอิสราเอลกับอิหร่านยิงกันนี่ ข้าวทั้งขึ้นครับพี่น้อง ข้าวขึ้นเป็นสองร้อยสองร้อยเชกเลยครับผมเป็นเงินไทยก็สอบละสองพันแหละครับพี่น้อง นี่ครับอันใดเราพอประหยัดได้เราก็ประหยัดครับผม เพราะว่าเขาขี่ซื้อหลายก็บ่ไหวเลยครับพี่น้องเพราะวันแพงครับผมช่วงนี้ครับเขาสู้รบกันครับผม แต่ว่าบ่าวอุดรคนผือกะ เหลืออีกสองปีก็ได้กลับบ้านแล้วครับพี่น้องเพราะว่าที่ครบสัญญาจ้างแล้วครับผม ห้าปีสามเดือนครับผมแล้วนี่ผมได้สามปีเต็มเต็มแล้ว ผมมาเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลได้สามปีเต็มแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกสองปีผมก็จะกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วครับผม ครบสัญญาจ้างเขาเจ้าแล้วครับพี่น้อง นี่ครับโอ้บักหลายเลยที่เต็มหม้อแล้วครับผม แต่ว่าช่วงสงครามนี่เขาก็ นอนก็บ่ค่อยหลับเลยพี่น้องก็ระแวงแน่ครับผม ถ้าระเบิดมาก็สิบ่รู้เมียของเขาครับสิเรียนบ่ทันเขาพี่น้อง ก็นอนหลับแน่บ่หลับแน่ล่ะครับผมช่วงนี้ครับ โอ้เก็บแป๊บเดียวได้บ่หลายเลยครับพี่น้อง เต็มหม้อแล้วครับผม นี่ครับพี่น้องเก็บแป๊บเดียวได้ครับนี่ครับ บักพริกครับผม ได้เต็มหม้อเลยครับ นะครับผม อันนี้ก็ ปลาบักเขือเทศแล้วครับแต่ว่าน่าจะได้โลแล้วครับผมบักเขือเทศก็เริ่มตายแล้วครับพี่น้อง นะครับ แต่ว่าแถวนึงก็ปลูกพริกแซมต้นนึงครับผม นี่ครับพี่น้อง แรงงานไทยใครอยากมาเก็บก็มาเก็บไปได้ครับผมในอิสราเอลครับพี่น้อง เพราะว่าเขาอยู่บ่ต้องบ่จำเป็นบ่ต้องไปซื้อช็อปครับผม นะครับ มาเก็บพริกพร้อมมะเขือเทศกับนี่พร้อมครับผม เวลาเอาไปตำแจ่วครับพี่น้อง คนไทยเขาถ้าบ่กินเผ็ดมันก็บ่แซ่บครับผมเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเลยครับ เพราะว่าคนไทยมักกินเผ็ดครับผม เนี่ยครับพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละวันผมก็มาเก็บนี่แหละครับผม น้องโดบครับพริกแรงงานไทยปลูกไว้ครับผม ปลูกไว้กินด้วยครับนะครับ ปลูกกันนะเสียมมะเขือเทศเถาแก่ครับผม ปลูกไว้หนาร่องแหละครับนะครับ นี่ก็เถาแก่เพิ่นปลูกมะเขือเทศครับผม แรงงานกับแรงงานไทยก็ขอปลูกเพิ่นครับเพิ่นก็บ่ว่าให้ครับผมเพิ่นก็ให้ปลูกอยู่ครับนี่ครับ มันก็ช่วยเราประหยัดรายจ่ายหลายเติบอยู่ครับผม ถ้าเราไปซื้อแต่ช็อปหลายก็บ่ไหวครับพี่น้อง เนี่ยครับเบิ่งเอาครับไผมาใช้ชีวิตแรงงานไทยก็ได้ครับผมอยู่ในอิสราเอลพี่น้อง เอามาเขาก็ขอเฒ่าแก่ปลูกพริก น้ำปลาบักเขือเทศที่เพิ่นปลูกไว้เด้อครับผมเพราะว่าเขาสิได้ช่วยประหยัดรายจ่ายเราครับผม ถ้าเราไปซื้อแต่ช็อปหลายก็บ่ไหวครับพี่น้อง นะครับ พี่กำลังเริ่มแดงครึ่งแล้วครับดกยังคักเลยครับพี่น้อง พูดนะครับเบิ่งแล้วครับแต่ละต้นครับผม จังใดผมก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวอุดรคนบ้านผือด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอบคุณครับ